สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋มเผยเรื่องบีบหัวใจหลานสาวออทิสติกไปอยู่กับยายถูกละเมิดจนตั้งท้องพ่อน้ำตาคลอ จุกในอกบุ๋ม ปนัดดาเจอเรื่องราวสะเทือนใจหัวอกคนเป็นแม่โดยบุ๋มองค์การทำดีทำงานช่วยเหลือเด็กหญิงถูกละเมิดล่าสุดโพสต์ภาพท้องโตของเด็กหญิงที่เป็นที่สลดใจพร้อมเผยว่าเคสนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่ายังไงดีมันบีบหัวใจเหลือเกินน้องเป็นเด็กออทิสติกแม่เสียตั้งแต่เด็กแล้วอยู่กับพ่อที่มีภรรยาและมีลูกด้วยกันอีกคนจนปีที่ผ่านมาพ่อประสบภาวะปัญหาเศรษฐกิจแถมภรรยาก็ท้องเลยขอเอาลูกไปฝากยายแท้ๆสู้ชีวิตด้วยการขายของตามตลาดนัดจนเมื่อไม่นานที่ผ่านมากลับไปรับลูกเห็นท้องโตผิดปกติยายบอกว่าอ้วนมั้งไม่ก็เนื้องอกแม่ใหม่ของน้องก็ท้องเลยรู้ว่าไม่น่าจะใช่เลยตรวจปัสสาวะผลตรวจคือตั้งครรภ์จากผัวใหม่ของยายตอนนี้ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วทางนั้นรับสารภาพเพราะเชื่อว่าจะได้ลดโทษกึ่งหนึ่งแต่วันนี้สิ่งที่ทำให้บุ๋มน้ำตาจุกในอกคือตอนที่พ่อของน้องเขาเล่าเรื่องแล้วมีน้ำตาคลอว่าสงสารลูกคุณเชื่อไหมน้องหันไปยิ้มแล้วตบบ่าพ่อเบาๆปลอบใจพ่อช่างเป็นยิ้มที่สวยสดใสบริสุทธิ์มากมากซะจนอดคิดในใจไม่ได้ว่าทำไมน้องต้องมาเจอแบบนี้ในอายุแค่ สิบสามถึงสิบสี่ ปีแต่น้องจะคลอดลูกอีกสิบวันข้างหน้านี้ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้แม่และเด็กปลอดภัยด้วยนะคะส่วนกระบวนการช่วยเหลือจะไปในรูปแบบไหนบ้างจะขอชี้แจงในโอกาสต่อไปค่ะเบื้องต้นองค์การทำดีมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นค่าเดินทางในการเข้าพบหมอพบตำรวจและเจ้าหน้าที่เพราะพ่อกับแม่ก็ต้องหยุดงานขายของมาดูแลเรื่องนี้เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ